สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนนะครับจดโดเมนแล้วก็เช่าโฮสต์นะครับกับทาง Hostatom กันนะครับซึ่งเหตุผลที่ผมเนี่ยอยากจะพาทุกคนนะครับมาจดของ Hostatom เพราะว่าอะไรเพราะว่าทาง Hostatom เนี่ยมีการรองรับ Nodejs นะครับแล้วก็ Laravel ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมเห็นมาเนี่ย hosting เจ้าอื่นๆนะครับจะไม่มีตรงนี้นะแต่ว่าทาง Hostatom เนี่ยมีบริการตรงนี้ให้เรานะครับก็ตรงนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับเกี่ยวกับการพัฒนา Nodejs Application หรือว่า Laravel Application เนี่ย Hostatom นะครับก็จะรองรับตรงนี้ด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะพาทุกคนเนี่ยมาดูวิธีการจดโดเมนแล้วก็เช่าโฮสต์กับทาง Hostatom กันนะครับซึ่งสำหรับใครนะครับที่อยากจะเปิดเว็บไซต์ของตัวเองก็ห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าวิดีโอนี้เนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะเปิดเว็บไซต์ของตัวเองนั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะทำตามนะก็คืออยากจะเปิดเว็บไซต์นะครับจดโดเมนกับเช่าโฮสต์นะครับก็ตรงเนี้ยงบประมาณที่ทุกคนจะต้องมีนะครับก็คือ 1,166.30 สตางค์นะครับก็คือตรงเนี้ยมันจะบวกภาษีเพิ่ม 7% นะครับซึ่งราคาโดยที่ไม่บวกภาษีเนี่ยก็จะอยู่ตามนี้นะครับแต่พอบวกไปปุ๊บก็ราคาตามนั้นเลยที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ 1,166.30 สตางค์นะครับผมก็ไปเตรียมเงินมาตามนั้นเลยนะครับโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการจดโดเมนแล้วก็เช่าโฮสต์กันเลยนะครับ ก่อนจะไปจดนะครับเดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้สักนิดหนึ่งก็คือในส่วนของเว็บโฮสติ้งของทาง Hostatom นะครับผมจะคลิกมาที่เว็บโฮสติ้งนะฮะ แล้วก็นี่ครับทุกคนจะเห็นว่านี่คือราคาตามนี้เลยนะครับก็จะมี5 plan ด้วยกันนะครับโอเคนะครับทีเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดทางด้านเทคนิคนะครับซึ่งตรงนี้ที่ผมบอกก็คือ Hostatom เนี่ยเขาจะมีการรองรับนะครับในส่วนของNodejs นะครับแล้วก็ Laravel เห็นไหมนะครับนี่นะฮะน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าผมอาจจะใช้ตรงเนี้ยนะครับใช้ในการสอนแบบว่าการ deploy project อะไรพวกนี้นะครับก็เห็นว่ามันรองรับก็เลยน่าสนใจดีนะครับแล้วก็อยากจะพาทุกคนเนี่ยมาใช้ของ Hostatom นะครับเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามีแอปพลิเคชันหลากหลายเลยนะครับที่เราสามารถใช้งานได้นะครับผมโอเคแล้วก็จะมีฟีเจอร์ตามนี้ครับ email features control panel นะครับ web hosting feature นะครับผมโอเคนะฮะทีนี้นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาเริ่มทำการจดโดเมนแล้วก็เช่าโฮสติ้งกันเลยนะครับตรงนี้เข้ามาที่เว็บไซต์ hostatom.com นะครับทุกคนแล้วก็มาที่เมนูตรงนี้เลยนะครับจดโดเมนใหม่นะครับมาคลิกเลยจดโดเมนใหม่นะครับโอเคนะฮะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมาคลิกที่ปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับคลิกที่นี่เพื่อจดทะเบียนโดเมนกับ Hostatom นะครับ โอเคนะฮะตรงเนี้ยก็ให้ทุกคนนะครับป้อนชื่อโดเมนที่ทุกคนต้องการนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็นชื่อนี้นะฮะ omiler นะครับแล้วก็ลองกดค้นหาดูนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่า omiler.com เนี่ยสามารถใช้ได้นะครับก็ราคาโดเมนจะอยู่ที่400 บาทนะครับผมโอเคนะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมก็จะใส่ลงตะกร้าเลยนะครับผมปึ๊บ โอเคนะครับ จากนั้นส่วนต่อไปนะครับ ทุกคนก็หลังจากที่เราเนี่ยใส่ตะกร้าไปนะครับ ให้ทุกคนมาคลิกตรงนี้ครับ Web Hosting นะฮะ คลิกมาที่เมนู Web Hosting นะครับ ตรงนี้ผมแนะนำนะ ใครที่อยากจะเปิดเว็บไซต์ใหม่เลยนะครับ แล้วอยากจะลองทดสอบดูก่อนนะครับ ก็แนะนำว่าเป็น plan นี้นะครับ Web Hosting S1 PL นะครับ ก็พื้นที่ Data Transfer Domain Add-on อะไรพวกเนี้ยก็คือจะโอเคแล้วนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าพื้นที่อะไรเงี้ยมันเพิ่มขึ้นเนี่ยทุกคนค่อยไปอัปเกรดที่หลังได้นะครับ แต่ว่าเราจะเอาเป็น plan นี้ก่อนนะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ 690 บาทนะครับ โอเค ผมจะกดสั่งซื้อตอนนี้เลยนะครับ หลังจากกดสั่งซื้อตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีโดเมนที่มีอยู่แล้วในตะกร้าเห็นไหมนะครับ เขาก็จะเลือกให้เราเลยนะครับ โอเค ผมก็จะคลิกใช้โดเมนนี้นะครับ นี่นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะมีให้เรานะครับเลือกนะฮะ ก็คือระบบควบคุมบัญชี hosting ของเรานะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมี 2 ตัวนะครับ ให้เราเลือก ผมจะแนะนำให้ทุกคนเลือกเป็น direct admin แล้วกันนะครับผม โอเค แล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งศูนย์ข้อมูลนะครับ เลือกเป็น Thailand นะครับ โอเคนะฮะ ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเลือกเป็นรายปีตามนี้นะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนนะครับกดดำเนินการต่อได้เลยปึ๊บ นี่นะครับ มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ตรวจสอบและชำระเงินนะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะมีเว็บโฮสติ้งแล้วก็โดเมนที่ลงทะเบียน เห็นไหมนะครับ โอเค แล้วผมเนี่ยจะกดนะครับชำระเงิน ตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีบวก VAT นะครับ 7% นะ ก็จะราคาอยู่ที่ 1,166.30 สตางค์นะครับ โอเค ผมจะกดชำระเงินเลย กดคลิกไปนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนนะครับทำการสมัครสมาชิกนะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนเนี่ยกรอกข้อมูลตามที่เขาบอกเราเลยตามนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครมีบัญชีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะชำระเงินได้เลยนะครับผม ผมก็จะใส่ข้อมูลไปนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็กำหนดรหัสผ่านของทุกคนนะครับ หลังจากกรอกข้อมูลด้านบนเสร็จนะ เดี๋ยวผมก็จะใส่รหัสผ่านของผมเลยนะครับ ก็ตั้งรหัสผ่านเนี่ยให้ความยากนะครับ มันเป็นหลอดสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าของผมเนี่ย 90% นะครับ ก็คือคาดเดาได้ยากนะครับ โอเคนะครับ ยอดรวมทั้งหมดนะครับ ก็คือ 1,166.30 สตางค์นะครับ แล้วตรงเนี้ยผมจะเลือกชำระเป็นโอนผ่านธนาคารนะครับ หรือว่าใช้เป็น credit card หรือว่า Paypal ก็ได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็น Bank Transfer แล้วกัน โอเคนะครับ จากนั้นก็มากดติ๊กตรงนี้ครับ ฉันได้อ่านและยอมรับข้อกำหนดนะครับ แล้วก็ยืนยันคำสั่งซื้อเลยนะครับผม ปึ๊บ โอเค ตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่าผมเนี่ยเคยสมัครข้อมูลไปแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นตามนี้นะครับ โอเค ซึ่งของผมเนี่ยมีอยู่แล้วนะ แต่ผมมายกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกอินเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ ผมก็จะใส่นะครับอีเมลของผมไป แล้วก็รหัสผ่านนะครับ โอเคนะครับ เข้าสู่ระบบไปเลยปึ๊บ นะครับ หลังจากเข้าสู่ระบบมานะครับ ทีนี้ให้ทุกคนนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วก็ยืนยันคำสั่งซื้อนะครับ นี่นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ยืนยันคำสั่งซื้อนะครับผม หมายเลขคำสั่งซื้อก็คือตามนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถคลิกมาที่ใบแจ้งค่าบริการได้นะครับ มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไป ให้ทุกคนเนี่ยมาทำการแจ้งชำระเงินนะ ก็มาคลิกที่ช่องทางการชำระเงินนะครับ โอเคนะครับ มาดูตรงนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่าเขาจะมีช่องทางการชำระเงินตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะโอนเงินแล้วก็ส่งสลิปไปให้เขานะครับ เดี๋ยวเรามาโอนเงินกันก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสแกนเลยนะฮะ โอเค เมื่อกี้ก็คือเท่าไหร่ฮะ 1,166.30 สตางค์ใช่ไหมครับ กดตกลงไปตกลงไปนะครับ โอเค ก็เช็คนะครับ Network Technical ตามนี้ครับ ผมก็จะกดยืนยันไปเลย เรียบร้อยครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาคลิกตรงนี้ครับทุกคน ก็คือคลิกที่นี่เพื่อแจ้งยืนยันการชำระเงินนะครับ คลิกมาตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็คือจะเป็นหน้าแจ้งยืนยันการชำระเงินนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยใส่ invoice ID นะครับ order ID หรือว่า domain name ก็ได้นะครับ ได้ทั้ง 3 รูปแบบนะ ก็คือเลือกสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็อีเมลจำนวนเงิน จากนั้นก็สลิปการโอนเงินของเรานะครับ แล้วก็เลือกช่องทางการชำระเงินนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะใส่ข้อมูลของผมไปเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถ้าใครลืม invoice ID นะ จริงๆมันก็สามารถมาที่ client login ได้นะครับ นะครับผม จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาที่ตัวนี้นะฮะ ใบแจ้งค่าบริการที่ค้างชำระนะครับ ก็มาคลิกที่ดูทั้งหมด จากนั้นเนี่ยผมก็จะคลิกเข้ามานะครับ โอเคนะครับ เรามาก๊อปตรง invoice ID ตรงนี้ไปนะครับ โอเค แล้วก็มาใส่ตรงนี้ นะครับ จากนั้นอีเมลครับ ก็ใส่อีเมลของเราไปเลยจำนวนเงินนะครับ 1,166.30 นะครับ แล้วก็รูปภาพเดี๋ยวผมไปเอาสลิปมาก่อนนะครับ โอเค ผมก็จะมากดอัปโหลดรูปภาพนะครับ แล้วก็เดสก์ท็อปนะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็เลือกช่องทางการชำระเงินนะครับ ก็จะเป็นธนาคารกสิกรไทย โอเค แล้วก็กด I'm not a robot ตามด้วยคลิกเพื่อแจ้งยืนยันการชำระเงินนะครับ ปึ๊บ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ แจ้งชำระเงินเสร็จนะฮะ โปรดรอการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่นะครับผม โอเคนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการแจ้งชำระเงินนะครับ ระหว่างนี้ก็ทุกคนสามารถคลิกมาที่ Client Login ได้นะครับ โอเค ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็มาดูที่ในส่วนของบริการของเรานะครับ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าบริการของเราเนี่ยยังไม่มีเพราะว่าอะไร เพราะว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ตรวจสอบนะครับ โอเค ก็เราสามารถมาที่ใบแจ้งค่าบริการตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็มาดูstatus นะครับ เห็นไหมสถานะตอนเนี้ยมันจะอยู่ที่ค้างชำระอยู่ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยครับรอไม่ถึง 10 นาทีนะแป๊บเดียวนะครับเร็วมากๆนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า บริการของเราเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ มันก็จะขึ้นเลข 1 ตรงนี้นะครับ ก็คือเรามี 1 บริการแล้วก็มี 1 โดเมนนะครับ จากนั้นก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ บริการแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้งานอยู่เห็นไหมก็จะขึ้นนะครับ ใช้งานอยู่เห็นไหมฮะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะคลิกมาดูรายละเอียดได้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นข้อมูลรายละเอียดนะครับของเว็บโฮสติ้งของเรานะครับ ทุกคนสามารถกดมาที่ชมเว็บไซต์ได้ ลองคลิกมาดูปุ๊บ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เนี่ยก็คือโดเมนของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วเห็นไหม อันนี้คือจะเป็นหน้าแบบเริ่มต้นเลยที่มันอยู่ใน public HTML นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราก็สามารถแก้ไขหน้านี้ได้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะกดปิดนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ direct admin นะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตที่โดเมนของเราเนี่ย นะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันยังไม่ secure ใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะพาทุกคนมาเพิ่ม SSL certificate ให้กับเว็บไซต์ของเราให้กับโดเมนของเรานะครับ ก็เมื่อกี้ครับที่เราคลิกเข้ามาใช่ไหมครับ ที่ direct admin เห็นไหมทุกคนจะเห็นว่าหลังบ้านของ direct admin เนี่ยหน้าตาเขาจะดูโมเดิร์นมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ hosting เจ้าอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ UI แบบเก่าอยู่ ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็น UI แบบใหม่เลยของ Hostatom นะครับ โอเค ทีนี้มาดูกันนะครับ ก็วิธีการทำ SSL certificate นะฮะ ให้ทุกคนมาคลิกตรงนี้เห็นไหมนะครับ SSL certificate นะฮะ ก็คลิกเข้ามาเลยปึ๊บ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ทุกคน ตรงนี้เนี่ยให้ทุกคนนะครับมาเลือกตรงนี้ครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ get automatic certificate from ACME provider นะครับผม โอเค มาคลิกตรงนี้ฮะ ซึ่งตรงนี้ครับก็ให้ทุกคนเลือกเป็น Let's Encrypt นะครับผม common name ก็คือเป็นชื่อโดเมนของเรานะครับ key size ก็เลือกตามนี้นะครับผม certificate type นะครับ เลือกเป็น SHA 256 นะครับ แล้วก็ selected entries นะครับ ก็คือเลือก omiler.com แล้วก็ www.omiler.com นะครับ ซึ่งทุกคนก็เลือกตามนี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยกด save ได้เลยปึ๊บ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นว่า certificate and key เนี่ย saved นะครับผม Let's encrypt request successful for omiler.com แล้วก็ www.omiler.com นะครับ กด X ไปนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีเนี้ยลองเข้ามาที่โดเมนของเรานะครับ ลองเข้ามาที่ https://omiler.com นะครับ ก็คือเป็นชื่อโดเมนของเรานะ กด enter ไป ทุกคนก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย มันก็จะเป็นรูปนะครับแม่กุญแจเห็นไหม connection is secure แล้วนะครับ ก็คือตรงเนี้ยเรานะครับได้ทำการเปิดใช้งาน SSL certificate ให้กับโดเมนของเราเรียบร้อยแล้วนั่นเองเห็นไหมฮะ certificate is valid นะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ทีนี้สุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาลองติดตั้ง WordPress นะครับ ก็คือจะเป็นระบบจัดการเว็บไซต์ยอดนิยมที่สุดในโลกนะครับ ก็หลายคนน่าจะรู้จักกันนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยมาที่หน้าแรกของ Direct Admin นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่ครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของตัว Softaculous Apps Installer นะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยมาคลิกเลือกนะครับที่ WordPress นะทุกคนจะเห็นว่ามันจะมี Laravel มีหลายตัวเลยนะครับ Joomla OpenCart อะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น WordPress ละกันลองติดตั้งดูนะครับให้มาคลิกที่ WordPress เลยปึ๊บโอเค จากนั้นนะครับมาคลิกที่ install now นะครับ โอเค ทีนี้ครับ choose installation URL ก็เลือกตามนี้เลยนะครับ protocol ก็จะเป็น https:// นะครับ แล้วก็ชื่อโดเมน ตามด้วยตรงนี้ครับ in directory เนี่ยจริงๆ ให้ทุกคนลบออกนะ ถ้าเกิดไม่ลบออกเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเวลาที่เราจะเข้ามาที่เว็บไซต์ของเราเนี่ย มันจะต้องเข้าผ่านทาง /wp ด้วยนะครับ ดังนั้นเราจะให้มันเข้ามาแบบนี้นะครับ ต้องการให้เข้ามาที่โดเมนนี้ปุ๊บ แล้วก็แสดงหน้าเว็บขึ้นมา ไม่ใช่ต้อง slash แล้วก็ wp นะครับก็ให้ทุกคนลบทิ้งไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ตรงนี้เวอร์ชันล่าสุดจะเป็น 6.0.1 นะครับ site name อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมตั้งตามนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ admin pass เนี่ยเดี๋ยวผมตั้งตามนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมติดตั้งเสร็จเนี่ยผมจะไปลบทิ้งนะครับก็มายกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะ ซึ่งในส่วนของ username กับ password เนี่ยถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะทำเว็บ WordPress ของตัวเองนะครับ เป็นเว็บบล็อกเนี่ยให้ทุกคนตั้งตามที่ทุกคนต้องการเลยนะ ก็คือตั้งให้มันเดายากๆเลย แต่ว่าอันเนี้ยผมยกตัวอย่างให้ดูนะ ก็จะใช้ตามนี้แล้วกันนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะไปลบออกนะครับ โอเคนะครับ ก็ตามนี้นะครับไม่มีอะไรที่จะต้องปรับนะครับ เลือกภาษาเป็นอังกฤษนะฮะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่าเขาจะมีธีมให้เราสามารถติดตั้งได้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ติดตั้งละกัน ผมก็จะเลือกไปที่ install เลยปึ๊บ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ checking the submitted data นะครับ นี่ฮะ ทุกคนจะเห็นว่าตอนเนี้ยติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองคลิกนะครับ เข้ามาดูที่โดเมนของเราหรือว่ามา refresh หน้านี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมทุกคนก็จะเห็นว่าตอนเนี้ยเราได้เว็บไซต์ WordPress ของเรามาแล้วนะครับ ทีนี้ก็ลองมาจัดการหลังบ้านดูนะครับเข้ามาที่หลังบ้านนะ ก็คือจะเป็น omiler/wp-admin นะครับเดี๋ยวผมจะ log out ออกให้ดูก่อนนะครับอันนี้คือจะเป็นหน้า login นะ ก็ลองใส่ admin แล้วก็ pass นะครับ login เข้ามา นี่ก็คือจะเป็นหลังบ้านของเรานะครับ ซึ่งก็ลองมาที่ post นะฮะ แล้วก็ลองมา add new ดูนะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มโพสต์ใหม่นะครับ โอเค ก็ลองมานะครับ new post นะฮะ this is some content here อะไรแบบนี้นะครับหลังจากเขียนเสร็จนะครับ กด publish ไป กด publish นะครับ โอเค ทีนี้ก็มาดูที่ post นะครับ มาคลิกที่ view post นี่ครับ new post ของเรานะฮะ ก็จะเห็นว่ามีข้อความตามนี้เลย this is some content here นะครับ ลองมาคลิกที่หน้าแรก ก็จะเห็นว่าเนี่ยเราจะมี 2 โพสต์แหละ โพสต์ตัวแรกจะเป็น hello world นะครับ เป็นค่า default ที่เขาสร้างมาให้เรา โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโพสต์ตัวที่ 2 นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับทุกคนเสร็จเรียบร้อยนะในการติดตั้ง WordPress นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะมาทำวิดีโอใหม่ๆนะครับ ที่เกี่ยวกับการใช้งานระบบต่างๆใน Hostatom ให้ดูกันเพิ่มเติมนะ ก็ยังไงรอติดตามนะครับทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ